ฉันยังเป็นคนที่รักเธอหมดใจ ฉันยัง คิดถึงเธอเรื่อยไป ฉันยังดูลูกถ่าย พี่ครับ
อ้าวลอง ได้แต่คิดแล้ว
ก็ ที่
โอ๊ยใครล่ะ
เธอ กลับมา ฉันยังคอยปฏิทิน ทุกคืนวันเพราะคำเดียวระยะทางที่มาขวางกัน เราไว้ ก็สงสัยมันไปแล้ว เป็นอย่างไรก็ไม่รู
จะเป็นอย่างไรก็ไม่รู้
้ฝากเพลงนี้จะไป
ถามเธอด
ถามเธอ ดู
ู
อยากจะรู้ในความเป็นไป
ถึง เธอยังคิด
เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีหรือเปล่าเธอยังจำเรื่องเราในวันวานได้หรือไม่
เธอยังมี
เธอยัง ให้ใจฉันคนเดียวรอแค่คนเดียวเธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม ช่วยบอกให้รู้
รู้ที
ฉันกลัวใครทำให้เธอนั้นเปลี่ยนวิดีโอพี่ คนนี้ มาฉันกลัวคำว่าเสียใจ
ต้นมึงไม่โฟกัสหรือเปล่า
ไม่รู้
ที่รอฉันมา
แม่งดำปีเลย
มันโฟกัส
ใช่ไหม
หมุนตรงนี้หมุนตรงนี้ หรือไม่กดตรงนี้เอา
ผมก็สงสั
ตรงสีขาวอ่ะให้อยู่ตรงหน้ามัน
ย
แล้วกดตรงนี้
อยู่ตรงนั้นเธอเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ฝากเพลง
จะโยกทำไมวะ ฝากเพลงนี้ไป
นี้ ไป
ถามเธอ
ถามเธอดูอยากจะรู้ในความเป็นไป
เธอยังคิด
เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีหรือเปล่าเธอยังจำเรื่องเราในวันวานได้หรือไม่ เธอยังมีใจฉันคนเดียวที่รอฉันแค่คนเดียวเธอยังคงเป็นเหมือนเดิมใช่ไหม เธอยัง
มาถือให้มา
คิดถึงฉันทุกนาทีหรือเปล่าเธอยังคิดว่าเราไปกันได้อยู่หรือไม่
ต้องหมุนตรงนี้ไว้ต้นหมุนข้างนอก
เธอยังมีใจฉันคนเดียว รอ ใช่ไหม ช่วยบอกให้รู้ ทีขัดครับขัดขัดขัดกันแล้วครับพอแล้วครับพอแล้วครับ
เดี๋ยวไม่เห็นเดี๋ยวไม่เห็น
ช่วยบอกโอ้
เออชัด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 
เจ๊ครับ ได้แต่คิดเราก็สงสัย อยู่ตรงนั้นจะเป็นอย่างไรก็ไม่รู้
แบตจะหมดเลยอะถ่ายชุดเดียวอะ
ฝากเพลงนี้ไปถามเธอดู อยากให้รู้ในความเป็นไป เธอยังคิดถึงทุกนาทีหรือเปล่าเธอยัง เรื่องเราในวันวานหรือไม่ เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียวจะรอสักแค่คนเดียวแต่ยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม เธอยังคิดถึง
โอ้
ทุกเวลาหรือเปล่าเธอยังรู้ว่าเราไปกันเป็นหรือไม่
เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียว
ยังรักกันเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม
ช่วยบอกให้รู้ที
เหนื่อย